สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารใต้อีกหนึ่งเมนูนะครับ ชื่อว่าเมนูคั่วกลิ้งหมูสับนะครับ บอกเลยว่าเผ็ดถึงใจแล้วก็หอมเครื่องแกงมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหมูสับนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงใต้ พริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงใต้ก็จะตำเองนะครับ ใครอยากตำให้พริกถึงเครื่องหรือว่าความเผ็ดถึงใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีตำพริกแกงเผ็ดไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกตำก็สามารถซื้อมาทำเมนูนี้ได้นะครับ วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นใบมะกรูดหั่นซอย พริกไทยอ่อนนะครับ อันนี้รูดออกจากก้านมาเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยตะไคร้ ตะไคร้ก็หั่นซอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พริกแดงจินดาหั่นเป็นแนวขวางยาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปไปตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะมารวนหมูกันก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วตามด้วยหมูสับนะครับ เดี๋ยวเราจะรอน้ำร้อนขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อน้ำร้อนแล้วเราก็ใช้ทัพพีนะครับ คั่วหมูหรือรวนหมูนะครับให้สุกนะครับ ขั้นตอนการรวนหมูเราก็จะไม่รวนจนน้ำแห้งนะครับ เมื่อหมูคายน้ำออกมาเต็มที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำมันจะฮวบลงไปอีกสักครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อน้ำฮวบลงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่พริกแกงกัน เมื่อน้ำเราฮวบลงดีแล้วนะครับ เราก็ตามด้วยพริกแกง พริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ก็คลุกเคล้าให้เนื้อหมูและพริกแกงเข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลาคั่วสักพักหนึ่งเลยนะครับ เมื่อพริกแกงกับหมูสับของเราเป็นเนื้อเดียวกันแล้วให้ผ่อนแก๊สลงเป็นไฟอ่อนนะครับ เราก็จะมาคั่วกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนน้ำในหมูแห้งลงไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายเป็นช่วงๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับโอเคแล้วนะครับ แห้งได้ที่แล้วบอกเลยว่ายิ่งคั่วไปเรื่อยๆยิ่งหอมมากๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกัน หอมมากๆ น่าทานมากๆครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็เป็นซอสหอยนะ ตามด้วยน้ำตาลสักเล็กน้อยนะครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าพริกแกงเราก็มีความเค็มอยู่นิดนึงแล้วบ้างครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องที่เหลืออยู่นะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมกันได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องที่เหลืออยู่กันครับ ตะไคร้หั่นซอย พริกไทยอ่อนใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาครับ ผัดอีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้เครื่องมันหอมขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยครับ เพียงเท่านี้เมนูคั่วกลิ้งหมูสับของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเสิร์ฟลงจานกัน ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ น่าทานมากๆนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเมนูใต้เมนูแรกที่ทางช่องอร่อยหลังบ้านได้ทำนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ผักเตรียมจัดเสิร์ฟกันครับ ก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วนะครับเพื่อนๆ ทำไม่ยากเลยนะครับ ก็เสิร์ฟคู่กับผักตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าใครมีสตอก็จะอร่อยมากๆนะครับกับเมนูนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม ถ้าใครยังไม่เคยทานเมนูนี้ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลย ก่อนไปแอดมินก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ